เปิดเทปนี้นะครับสองต่อของเราอยู่กันที่พุทธอุทยานพระใหญ่โฝกวงชานครับ
เป็นพระโพธิสัตว์ใช่ไหม อืม องค์ท่านงามนะ นะครับนี่ก็อยู่ใกล้ๆกับ องค์พระใหญ่เลยนะครับ
ห้องโถงพระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ และที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุส่วนพระเขี้ยวของพระพุทธเจ้า นักท่องเที่ยวนะครับไม่ควรพลาดนะครับ เมื่อไปเยี่ยมชมโฝกวงชานครับ ออกจากพุทธอุทยานนะครับสองต่อจะพาไปทานมื้อเที่ยงเพิ่มพลังกันครับ
อุ้ยไถหนาน
ป้า รอไหมต้องรอ
restaurant
ไป ลองทาน ตอนนี้เราก็จะทานมื้อเที่ยงกันแล้วนะครับ
ที่ดูนั่นอะไรเนี่ยอ่าใช่
อืม
เอออันนี้ไม่ใช่ข้าวเหนียว
ไม่ใช่ข้าวเหนียวนะ
ใช่
อันนี้มันคล้ายๆเหมือนในนี่
ที่เขาขอ
อย่าเอาข้าวห่อใบบัว
เห็นไหมก็ไปบัว
ใบบัวเต็มตัวเลย
เดี๋ยวดูนะต่อต้อยสั่งอะไรมาบ้างนะครับ
สั่งอาหารตอนหิวๆนะครับ ต่อต้อยของเราจิ้มไม่ยั้งเลยล่ะครับ
อันนี้นะคะ
นะฮะ
ร้านนี้เราก็บอกแล้วเป็นมัง
มังสวิรัติอ่า
มังสวิรัติ
vegetarian
อ่า vegetarian ก็สิ่งอันนี้ที่สั่งมาสลัด
อืม อืม
สลัดอะไรนะต่อ
สลัดรวมเขาบอกว่าแล้วแต่ถ้าเกิดช่วงไหนมีอะไรเขาก็ใช้ใช้ผักแบบนั้นแหละ
อ๋อเขาก็ทำอย่างนั้นมา
อ่า
ก็มีผักสลัด
ใช่
แล้วก็
มีมะเขือเทศผักกาดแก้ว
มีฟักทอง
อ่ามีฟักทอง มีบวบ
แล้วก็อันนี้คือ
มันเทพค่ะ
มันเทศ
มันมันเทพสีม่วงค่ะ
อ่า
มันเทศม่วง
เออมันเทศม่วงอืมเราไม่เคยเห็น อ่าลองดูสิครับว่าน้ำสลัดเขา ถูกปากเราไหม นี่ไง น้ำสลัดออกหวานหรือเปรี้ยว
มะเขือเทศเขาหวานมาก
เออน้ำสลัดอ่ะ
เปรี้ยวนิด
เปรี้ยวนิดๆใช่ไหม
ๆอร่อย
อร่อยนะ โอเค อ่ะ ดูซิว่าข้างในจะเป็นอย่างที่ต่อต้อยเดาไหม
เหมือนที่ฮ่องกงหรือเปล่า
นะฮะ
เหมือนหัวไชเท้า
ใช่ไหมเหมือนใช่ไหมผมจะเท้า
ไชเท้าซอย
อ่าโอเค
เหมือนเหมือน
ดูรสชาติ
รสชาตินะคะ
อืม อืม
อันเนี้ยร้อนเนี่ยเหมือนคราวที่แล้วที่ชิมอืมไม่ไม่ชิมนิดนึงก็ได้
ร้อนยังกินไม่ได้ใช่ไหมเออรอไปก่อน อืม ปากพองนะระวังนะ
อืมร้อนจริง
เอออย่าพึ่งเลยเพราะหัวไชเท้าอมความร้อนไง
ๆอืม
อืม อ่ะ อันนี้ก็เป็นถั่วผัดนะเขาถามเราด้วยนะว่าจะเอาเผ็ดน้อยเผ็ดมาก
ตัวผัด
เราต้อยบอกเผ็ดนิดนิด
อืมแล้วก็ เผ็ดนิดๆพอ
ลองดูซิว่านิดจริงป่ะ
ถ้าทานกลิ่นพริกหึงเลยนะ ใส่มากับเผ็ด
อืม อ๋อลืมถ่ายรูปด้วยเดี๋ยวต้อยตักไปก่อนเดี๋ยวต้อยถ่ายรูป
ไม่เป็นไรนิดเดียว
อ่าโอเค
ถ่ายรูปได้
เอาลองดู
เขาผัดเร็วมากเลยนะ
ใช่ อาจจะมีครัวหลายคน
อืมร้อน
เผ็ดไหม ปลาแรมปลาแรม
อืมรับรับอร่อย
เออ อร่อย
นี้ก็ขนมประกับ
อ่าฮะ เราต้อยบอกกินสบายเลยไม่ต้องกลัว
ขอชิมนิดหนึ่งใช่
เพราะมันเป็นมังสวิรัติมันไม่มีเนื้อสัตว์
ใช่ มื้อนี้ก็จะกินได้เยอะหน่อย
อืม
เพราะว่าไม่มีเนื้อกุ้ง
ใช่แต่เดี๋ยวเราต้องไม่ใช้พลังงานนะอีกที่นึงก็เดิน ใช่ไหมพี่เบยเล็ก
แต่ละอย่างก็ร้อนร้อน
ร้อนดีระวังปากปากพองโอเคไหมล่ะ
โอเคแต่อันนี้ออกเค็ม
อ่าโอเคไปแลมไปแลมใช่ไหม
ๆเค็ม
โอเค อ่านี่ก็เป็นข้าวเหนียวทอดนะ สีก็มาไม่ไม่เข้มเหมือนเหมือนในรูป
อืม
นะให้เขาทอดเพิ่มเนี่ย
เนี่ย
แต่เราต้อยลอง ลองแบะดิ แบะให้ท่านผู้ชมดูซิข้างในเป็นไง แต่เราต้อยไม่ต้องชิมเหมือนกันมันร้อนแบะเฉยๆเออ
นี่จะกรอบ
แต่ก็กรอบนะแต่เขาก็กรอบนะ
กรอบ
它里面是有香菇跟蔬菜。
อ๋อระวังร้อนนะแต่ต้อย
กรอบ
กรอบใช่ไหมเราต้อยยื่นนี่นี่มา เดี๋ยวขอถ่ายนี่ก่อนเขาห่อใบบัวเออพี่หมวยเล็กก็ได้ไว้นี่เลย เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน โอเค ได้ค่ะ
จะดูรูปว่ามีอันนั้นป่ะจะได้ลอง
นี่เหรอข้าวห่อใบบัว
ไม่ใช่ข้าวห่อใบบัว
ไม่ใช่ นี่คืออะไร
ทรัฟเฟิล
อ๋อ
เกี๊ยวทัฟเฟิล
เกี๊ยวฮัฟเฟิลอืม ท่านผู้ชมบอกว่าเห็นได้เห็นความจริงหมดแล้วอ่ะ บอกมา เป็นเขาเรียกอะไรเป็นขนมอะไรขนมจีบ
ขนมจีบ
อ่า
ข้างล่างเป็นรากบัว
อ่าฮะ
ข้างในเป็น
เห็ดทัฟเฟิลกับ
เห็ดทรัฟเฟิลกับ
กุ้ยช่าย
ผักกุ้ยช่ายอืม
อ่า
แล้วแล้วมันเข้ากันได้ดีมากเลยนะไม่น่าเชื่อ
อร่อยไหมนะ ใช่ไหมเออ แนะนำเลยนะท่านผู้ชมคือเป็นร้าน
ร้านเนี้ย
vegetarian ร้านมังสวิรัติที่อร่อยเลย
ใช่ก่อนก่อนที่จะออกไป
อืม
ไหว้พระ
นะฮะ
พระพุทธรูปเอ้ยพระพระใหญ่นะคะ
พระใหญ่ อ่า ของเกาสง
ฝากฝงสั่ง
อ่า อ่าพี่ พี่หมวยเล็กแก้หน่อยสิวัดอะไรพระอะไรนะ
โอ้กวางซังค่ะ
ฝอกวงซานฝอฝอฝอเออ
กวงซาน
ฝอกวงซานนะต่อต้อยประจำนะครับ
หลวงพ่อหัวฝอกวงซัน
ใช่และนี่ก็คือข้าวห่อใบบัวที่ต่อต้อย request อ่ะลองดู
อ่าฮะ
ตอนนี้ไม่ร้อนละ เพราะเมื่อกี้ให้พี่หมวยเล็กเขาแกะ ดูน่ากิน
เกาลัดก็แบบน่าจะใส่เกาลัด
น่าจะใช่แปะกล้วย
เกาลัดเนี่ย
เกาลัดด้วยใช่ไหม
อ๋อเนื้อหมู
อ๋อหมูไม่มี
โอ้ยไม่ใช่เด็ก
<laughs> เดี๋ยวท่านผู้ชมตกใจมังสวิรัติมีเนื้อหมูหน้าตาเฉย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เต้าหู้
เต้าน่าจะเป็นเต้าหู้ ก่อน
ลองดู
ข้าวเหนียวเละไปหน่อย
ข้าวเหนียวเละไปหน่อยใช่ไหม
แล้วก็พริกไทยเยอะ
อ๋อพริกไทยเยอะมากอืมอืมต่อต้อยแพ้พริกไทย
แล้วกินไม่ได้
นะครับ
ของอร่อยทั้งนั้นนะครับ เต็มโต๊ะจริงๆนะครับ ที่ต่อต้อยของเราสั่งมา ให้สองตอนนะครับ จัดการให้หมดแล้วไปเที่ยวกันต่อครับ
มาไหนคะ
อะ
มาที่ไหน
มาร้าน coffee
กาแฟ
กาแฟ
เออแคฟเฟียนา
คาเฟน่า Coffee
เอ่อ Coffee Gallery เป็นร้านดังนะคะของเกาสง
Gallery มีสองสามีสองสาขา
ถ้าใครมาเออใครมาต้องมานะคะ
สาขานี้อยู่ที่ศูนย์วัฒนธรรม
ศูนย์วัฒนธรรมอืม
แต่จะบอกให้นะ
อ่า
ไต้หวันนะ ไฟเขียวไฟแดงเยอะมาก
<laughs> ขนาดคนไต้หวันยังพูดเองเลยนะ
เออ คือถนนเขาบอกถนนเขาไม่ไม่ตัน
อ่าฮะ
ออกทางนู้นออกทางนี้ทะลุได้หมด่
ใช เพราะฉะนั้นเขาก็กลัวว่าคนจะเข้ามาไปไหนแล้วจะอันตราย
ใช่
เลยต้องมีไฟเขียวไฟแดง
เยอะเกิน
อืม นี่นะคะร้านเขา
ใช่
แคฟเฟน่า Coffee Gallery นะก็เดินน่ากินเลย
อืม
ดูดิ แล้วดูนี่จะเป็นกุหลาบสีแดงก็ได้บางข้างขวามือ
เออ กุหลาบแดง
สวย ของกินเยอะมากดูดิ
ไปสั่งที่นี่แล้วค่ะไปห้าง
ต่อต้อยนี่น่ากินจังเลยอ่ะแต่นี่เป็น cinnamon นะแต่น่ากิน อืมน่ากินมากเลย น่ากินมากเลย เอาหน้าตาสวยๆสองสามอย่าง
อันนี้นะ
อ่า ดูร้านร้านก็สวย คนเยอะมากเลยนะ
นี่ก็น่า
ต่อต้อยขนมปังเขาก็น่ากินดูสิ อ่า
สองต่อชวนชิมนะครับ พามาแวะร้านคาเฟ่กาแฟน่ารักน่ารักนะครับ นอกจากเมนูกาแฟแล้วนะครับ ขนมในร้านนี้มีให้เลือกเยอะมากๆเลยล่ะครับ
มีแสงหล่นจาก
ใช่สวยอืม เนี่ยท่านผู้ชมน่ากินมาก
เดี๋ยวพี่พี่อาจจะต้องมาถ่ายมุมนี้ไหม
อ่า ได้ได้มุมนี้ได้นี่ไง
ได้นะ
อ่า น่ากินมาก นะรอต่อต้อยมา น่ากินมากเลยต่อต้อย
นะ
น่ากินมาก แต่เราไม่รู้ชื่อหรอกนะ
ห้องน้ำโบราณมาก
ใช่ไหมอ่า หาต่อต้อยลองกินดูสิว่า อร่อยอย่างที่เขาแนะนำไหม
ขอชิมดูก่อน
แต่หน้าตาสวยมาก อ๋อลืมไป
นะ อันนี้เรียกว่า ไอ้ข้างบนเนี่ยถ้าทางจะเป็นเอแคร์
เอแคร์เหรอ
เอแคร์นะ
ไม่รู้สิ
น่าจะ
อืม
เอแคร์ไหม
ไม่รู้ลองกินดู
ถ้าเอแคร์มันต้องยาวๆใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่กลมๆก็มีเอแคร์แต่เนื้อมันไง
อืม
เราต้องลองดู ตกลงเป็นอะไรพายไม่ใช่พาย
เนื้อเอแคร์คล้ายๆเอแคร์
เอแคร์ เบเกิล ใช่ไหมเออเบเกอร์ที่อเมริกันชอบอ่ะ
อืม นี่เบเกิล
อะไรอ่ะ
เบเกิลมันจะเหนียวเหนียว
เอออย่างนี้คืออะไร
เหมือนเอแคร์
บอกไม่ถูก
แต่ครีมอ่ะ
อืม
เหมือนครีมมีแบบมีกลิ่นมะพร้าวอ่ะ
อ๋อเหรอครีมมะพร้าวเหรอ
ไม่รู้สิอันนี้ไม่ชอบ
เหรอ
อืม
อ่ะลองอันนี้
signature เขาไม่ชอบ
อ่าอ่ะลองอันนี้
อันนี้ อ๋ออันนี้คล้ายๆนี่ไง
อ่า
อะไรนะ
เรียกไม่ถูก
ที่พี่ลินชอบกินอ่ะ
ไม่อาจจะไม่รู้ชื่อต่อต่อไม่รู้เรียกว่าชื่ออะไร เนี่ย
อันนี้โอเคเขาบอก
อืม
ทำจากน้ำน้ำอ้อย
เออทำจากน้ำอ้อยแล้วข้างบนก็เป็น
แล้วก็จะได้กลิ่นกลิ่นส้ม
ส้มเปลือกส้มใช่ไหมเนื้อส้มเลยอื
อืม ได้กลิ่นส้มเลยเนื้อส้มข้างใน
ม
อันนี้ก็ออกหวานหวาน
อ่าอ่าลองต่อต้อยลองอันนี้
อันนี้เขาก็เรียกว่าอะไรนะ
โดนัท
อะ
ได้ไหมเหมือนโดนัทอ่ะ
อืมแต่ว่าก็ทำจากน้ำอ้อยนะ
อ่า
แต่ไม่รู้ว่าครีมเขาอร่อยหรือเปล่า
ส่วนมากที่นี่ ทำมาจากน้ำอ้อยหมดเลย ส่วนมากขนมอะใช่ไหม
ไม่รู้สิ ถามก็น้ำอ้อยนี่ก็น้ำอ้อย
อืมเป็นไปได้อาจจะเป็นร้านเขาดังก็เพราะเนอะเอกลักษณ์ของเขาไม่เหมือนที่ไหน โดนัทไหม หรือว่าคุกกี้
มันเหมือนแบบ ขนมไข่ที่เรากิน
อ๋อขนมผิง
ขนมผิงอ่ะ
เออ
อืมแต่ว่าขนมผิงแบบนิ่ม
อื
คล้ายขนมผิงนุ่มแต่ไส้เนี่ยเป็นเลมอนเป็นมะนาวไส้จะออกเปรี้ยวๆครีมจะเปรี้ยวแล้วก็
ม เออ อ๋อ อืม แล้วก็มีอัลมอนด์
อัลมอนด์
อืม
ระหว่างอันนี้กับอันนี้
เออ
อันนี้อร่อยกว่า
อันนี้อร่อยกว่าแต่อันนี้อร่อยที่สุดอันนี้ถูกปากที่สุดอืม
อันนี้อร่อยที่สุดแต่ว่าหวาน
อืม
แต่ว่าถูกปากที่สุด
เพราะไอ้เนี่ยมันต้องหวานอยู่แล้ว signature มันอ่ะ
อืม อืม
ที่บ้านเราก็หวานนะครับนี่ก็เป็นขนมนะ
อืม อืม
ดังของที่เกาสงนะคะร้านแคฟเฟน่า
คาเฟน่า
คาเฟ่แอนด์แกลเลอรี่
หน้าตาขนมร้านนี้นะครับ ดีงาม น่าทานและสวยมากๆนะครับ บรรยากาศร้านก็ดี แวะมานั่งพักชิลๆได้เลยครับ กับร้าน Cafena Coffee Gallery ครับ
ไปไหนต่อคะ
เดี๋ยวจะเดินไปเดินเล่นฝั่งนู้นมีสตาร์บัคใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้วก็มีร้านพิซซ่าฮัทมีร้านขายของไง
อืม
แล้วก็ไปเดินเล่นในฝั่งนู้นดีกว่า
ไประหว่างรอรถนะ
ใช่
ไป แต่แปลกนะในนี้ร่มเย็นนะไม่ร้อนนะ
ต้นไม้เยอะ
เออ
สองต่อนะครับ พาเดินเล่นกันก่อนอากาศดีๆ และสถานที่ต่อไปนะครับ ที่เราจะไปเที่ยวไปที่ไหนนะครับ ตามสองต่อไปครับ
ค่ะ
อยู่ไหนแล้วคะ
ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึง
เจดีย์
เจดีย์
มังกรเสือ
มังกรเสือ เขาบอกว่าให้เข้า เข้าปากปากมังกร ออกปากเสือ
อ๋อ นี่ไง เสืออยู่ด้านนี้
อ๋อแล้ว เราต้องออกด้านนี้
เออ แต่มุมเนี้ยเสือบังอยู่
เราต้องเข้าทางด้านนู้น
อ่าไป
ไป
เราต้อยพาไป
ไป ไปค่ะ
โอ้ยบอกวัวใหญ่เนอะ สวยอ่ะ
ตอนนี้นะครับเรามากันที่เจดีย์มังกรเสือนะครับ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่น่าสนใจ ลองแวะมาเดินเล่นกันได้นะครับ สวยดีไม่ร้อนมากครับ
คนที่นี่เขาบอกนะครับ ให้เข้าทางปากมังกร แล้วก็ให้ออกทางปากเสือนะครับ
ถ้ามองจากด้านหน้านะครับ เราจะเห็นมังกรกับเสือคู่กันครับ เป็นทางเข้าของสองเจดีย์แห่งนี้ครับ
ต้อยโพสท่า ถ่ายแบบ เป็นนางแบบเหรอคะ มาถึงโพสท่าใหญ่เลย
เที่ยวไปกับสองต่อเทปนี้นะครับ ลากันไปกับเจดีย์คู่มังกรเสือแห่งนี้ และพบกันใหม่ในเทปหน้า สวัสดีครับ
Baby, let's not get ahead of our time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh.